ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับจ้อง Kanlayapha Madam นะคะ ตอนนี้แอดมินนกนะคะอยู่ที่ สวัสวีกสตูกันนะคะ ตอนนี้กำลังจะข้ามนะคะ ข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นนะคะ เดี๋ยวจะโชว์พลัง FC กันเลยนะคะ โอเค ตอนนี้แอดมินนกจะขึ้นแพแล้วค่ะ โอ้โห ให้ชมกันเลยค่ะ เนาะ ให้ดูกันเลย ตอนนี้อยู่บนแพแล้วนะคะ เรากำลังจะข้ามฟากไปฝั่งนู้นนะคะ ตอนนี้เรากำลังเคลื่อนนะคะ ให้ทุกท่าน ได้เห็นกันเลย เราจะข้ามไปฝั่งโน้นนะคะ เดี๋ยวดูวิธีข้ามฝั่งของเราเลยค่ะ ตอนนี้บริการนะคะกำลังทำหน้าที่ค่ะ ว้าวว้าว เราจะข้ามไปฝั่งโน้นกันเลยค่ะ นี่คือวิธีนะคะ วิธีข้ามฝั่งของ คนสวีเดนของประเทศสวีเดนนะคะ ข้ามฝั่งด้วยตัวเองนะคะ โดยไม่ต้องมีคนขับเคลื่อนนะคะ เขาจะ ขับเคลื่อนด้วยตัวเองนะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินนกจะโชว์นะคะ ให้เห็น จะเห็นใช่ไหมคะว่า จะมีบ้านคนที่อาศัยอยู่ริมน้ำนะคะ อันนี้แอดมินซูมแล้วนะคะ ซูมให้ใกล้ที่สุดแล้วนะคะ ตอนนี้เราใกล้ถึงฝั่งแล้วค่ะ เราใกล้ถึงฝั่งแล้วค่ะ บอดี้การ์ดก็ทำหน้าที่เต็มที่เลยนะคะ ใกล้ถึงแล้วครับเพื่อน ค่ะใกล้ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะ อีกนิดเดียว ตอนนี้เราก็ข้ามฟากฝั่งจากด้านนู้นนะคะ มาถึงด้านนี้แล้วนะคะ เราข้ามจากฟากนู้นนะคะ มาถึงฟากนี้แล้วนะคะ ให้ชมกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วถึงแล้วนะคะ ตอนนี้แอดมินนกมายืนอยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งค่ะ แต่แอดมินนกก็จะไม่เดินเข้าไปแล้วนะคะ แอดมินจะ จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ โอเค
Det kommer folk som vill åka.
ตอนนี้แอดมินนกจะ กลับแล้วนะคะ กลับไปเพราะว่าตอนนี้มี คนที่เขารอเรืออยู่ฝั่งนู้นนะคะ คือแอดมินไม่ต้องแอดมินแค่ ข้ามฝั่งมานะคะ
Inte det va?
ตอนนี้มี นักท่องเที่ยวนะคะ รออยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งค่ะ แอดมินนกนะคะ แล้วก็บริการก็เลยต้อง นำแพกลับไป โอ้ยสนุกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะคะ ก็ข้ามใช้แพข้ามไปอีกฟากฝั่งหนึ่งนะคะ สวยงามค่ะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวนะคะกำลังข้ามฝั่งนะคะ แอดมินนกก็มาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นี่ค่ะ ทุกท่าน น้ำจะใสมากๆเลยค่ะ ว้าว ตอนนี้แอดมินนกจะกลับไปทางเดิมนะคะ เส้นทางเล็กๆนะคะ
Han tar inte upp något. Nej. Det gick bra. Nej, fastna.
ตอนนี้แอดมินนกนะคะ พาพลัง FC กลับที่เก่านะคะกลับทางเดินนะคะ น้ำจะใสสะอาดมากๆเลยค่ะ มองเห็นหินเลยนะคะ และด้านนู้นก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ สวยงามค่ะ ธรรมชาติของประเทศสวีเดนสวยงามมากๆเลยค่ะ น้ำใสสะอาดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ว้าว ประเทศสวีเดนนี่ น้ำนี่สามารถที่จะใช้ดื่มได้เลยนะคะ เพราะว่ามันสะอาดมากๆเลยค่ะ เบื้องหน้านะคะก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ stuga ภาษาสวีเดนนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ และที่เห็นไกลๆนั่นก็คือเรือนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะวิดีโอนี้ก็พาพลัง FC นะคะที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam และชอบความเป็นธรรมชาติของประเทศสวีเดน และต้องการที่จะรับทราบเกี่ยวกับประเทศสวีเดนนะคะ วันนี้นะคะก็เลยพาพลัง FC มาชมการข้ามแพนะคะ ว่าประเทศสวีเดนเขาข้ามใช้แพกันอย่างไร โดยที่ไม่ต้องมีคนขับเคลื่อนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ คือเราจะขับเคลื่อนด้วยตัวเองนะคะ ก็โดยการใช้รอกนะคะ ใช้รอก แล้วก็ใช้เชือก หมุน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 นะก็โชว์เพื่อนๆแล้วนะแอดมินนกก็พูดไม่ถูกเนาะวันนี้ก็พาพลัง FC มาชมเกี่ยวกันข้ามฝั่งนะคะ โดยการใช้แพนะคะ แพโดยข้ามฝั่งด้วยตัวเองโดยไม่ต้องมีคนขับเคลื่อนนะคะ ไม่เหมือนประเทศไทยเราประเทศไทยเราการขับเคลื่อนแพจะต้องมีคนขับเคลื่อนใช่ไหมแต่ที่นี่ไม่ต้องขับเคลื่อนเองนะคะ ใช้ขับเคลื่อนด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าจ่ายใดๆ ประเทศสวีเดนส่วนมากจะฟรีนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถที่จะมาท่องเที่ยวกัน แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ตอนนี้แอดมินโนก็ให้เห็นกันเลยนะคะ เบื้องหลังนะคะ จะเป็นทะเลสาบ ทะเลสาบน้ำจืด แล้วก็เบื้องหลังก็จะเป็นป่านะคะ เป็นธรรมชาติที่สวยงามมาก ๆ เลย ให้ชมกันเลยค่ะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพลัง FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมและฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ